สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน เราก็มาเล่นเกม Speed Tower กัน อันนี้อย่างแรกเราก็เล่น เอาเป็นบุญตามากเลยที่ผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายคนนี้มาได้เจอกันเรา เออ เอออัพอิบอัพไออุโอเค วินาทีสู่ขีด ใครที่ไม่ใช้ความเร็วนี่ ใครที่เชื่องช้าที่สุดก็ตกไปจ้า จะตกไหม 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 ป้าสอดเลิศลูกก็ชีวิต เกาจมูกเกาปากไม่ได้เลยนะเนี่ย อันเนี้ย สิ่งสำคัญที่สุด อ้ายตกไปเรียบร้อย เจริญ มาเอาใหม่ เอาใหม่อีกรอบ อู้ผู้หญิงคนนี้ เชื่องช้าไม่ได้เลย ถ้าตกก็คือตกเลยนะ ตกก็คือตก ตายก็คือตาย ตกแล้วหนึ่ง ไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดนะจ๊ะ นี่ ว้าว อันผู้สาวครับ ขอเบอร์ได้บ่ดอกครับ อยากโทรไปเล่นนำครับ มื้อแลงยังโทรมา เราเริ่มไม่สบกับอารมณ์แล้วนะจ๊ะ ลมหายใจเข้า เราก็กระบอกสบอารมณ์นี่ก็ตามอยู่นั่นแหละ ถ้าตัวหายขึ้นมานะ อย่าทำเว้ย เพราะเธอคนเดียวทำให้ตก โอเค ไปเลย ไปเลย ไป tower 2ไปเลย ไปไปไป โอ้ยนี่ก็ตกอยู่นั่นแหละก็ตกทำไม โอเค อย่างแรกทุกคนใครช่วย ใครไปขึ้นไปอยู่ด้านบนโดยใช้คอมนี่ โอ้โหเบลลี่แล้ว อันนี้ขนาดใช้โทรศัพท์มันยากยากขนาดนี้ ถ้าใช้คอมก็ขนาดไหน มีคอมนะ เออ มันง่ายมากเลยเหรอ มันไม่ได้ง่ายสำหรับที่คนคิดไว้ เราต้องจำกัดความเร็วอย่างสูง นี่ก็หลบอยู่นั่นแหละ หลบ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 อยู่นั่นแหละ โอ้ย
อะไรต้องเศร้าอะไรต้องเศร้า
โอ้ย ตอบ นี่ห้ามหลบนะจ๊ะ ห้ามหลบนะจ๊ะ ห้ามหลบนะจ๊ะ ห้ามหลบจ้า ห้ามหลบนะจ๊ะ ห้ามหลบจ้า ห้ามหลบ ห้ามหลบท่องไว้ ห้ามหล่นแล้วก็ห้ามหลบ โอ้ย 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 คลิปนี้ยาวเลย คลิปนี้ยาวเลย คลิปนี้ยาวเลยนะ ยาวด้วย คลิปนี้ยาว น่าจะยาว โอ้ยนี่กาเพิ่งหายไป คลิปนี้ยาว ชีอยากกระโดด สติเอ้ย ขอแบบเร็วทันใจ ไม่หล่นแน่นะวิ โอ้โหโอเค จะโดนไหม จะโดนไหม จะหล่นไหม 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 จะหล่น จะหล่นไหม จะหล่นไหม
เฮ้ย180อยู่
ห้ามหล่นนะจ๊ะ
เฮ้ย190อยู่
ห้ามหล่นนะจ๊ะ ห้ามหล่นจ้า
มีได้กี่ปีแล้ว
พอ พอละ
มีนี่
พอดีไหม
มีหน้ากากด้วย
ถ้าตกอีกนะจะจบคลิปแล้วนะ
มีพาไปเจอ
ไม่จบดีกว่า ไม่งั้นเราก็ต้องย้าย tower ตก งั้นเราไปย้าย tower กันจ้า ย้ายละ
อ้วนอ้วนนี่ก็แค่ค้าขนมด้วย
ย้ายก่อน เกมอยู่
สนใจไหม
cast เกมอยู่
สนใจไหมเนี่ย
cast เกมอยู่ โอเค มันก็ไม่มีอะไรนะจ๊ะ หล่นไหม
น่าให้มันหลอกไอ้อ้วนเนี่ย
มันจะหล่นไหม หล่นไหม หล่นไหม จะหล่นไหม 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 ว้าว นี่เขาดัดแปลงโอ้ง่ายมากโอ้ง่ายอยู่นะ ถ้าบอกว่าไม่ง่ายคือ ไม่ง่ายจริง อันนี้หล่นถึงที่ไหน มันยาวไปถึงไหน สิ้นสุดไปถึงไหน ใครที่ทำมันหล่นก็คือตุยเลย โอเคย้ายไปฝั่งอื่น เมาก็มีแค่เรา เรากับเรานะจ๊ะ Speed Tower 2เพราะว่ามันยากเกินไป อย่าหล่น โอ๊ย ก็บอกอย่าล่นอย่าล่นไปดูได้ไหม โห
ร้านสวยนะ
สิ่งสำคัญที่สุดในสมาธิ มันยังไม่จบเลย มันจะยากไหม มันจะยากไหม
สวยดี
ฮะฮะ มันจะหล่นไหม ที่จริงมันก็ต้องหล่นอยู่แล้วครั้งเนี้ย ห้องคำว่าหล่นไว้เพราะว่าถ้าเราหล่นมันก็ไม่หล่นถ้าเราไม่หล่นมันก็หล่น
ร้อน อาบน้ำดีกว่า
คันจมูก หล่น
ล้างหลังก่อน
หล่นหล่นหล่น หล่นจะหล่นหล่น เรากลับไม่มีแรงบันดาลใจแล้วนะ มันก็ต้องหล่น หล่น หล่นหล่นแน่นอน หล่น มันหล่นนะ หล่นท่องคำว่าหล่นไว้อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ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 คือ หล่นปุ๊บก็ต้องเซ็ตสิ ห้ามหล่นนะจ๊ะ ว้าว yes เออ หูหุยง่าย หูง่ายกว่า tower อีกนะหู หู ง่ายมาก จะหล่นไหมอย่าหล่นนะ อย่าฟาวหล่นใดบ่ ความไม่พยายามอยู่ที่ไหนความไม่พยายาม เราก็แค่นี้แหละ แค่นี้แหละเราไปก่อนนะ แค่นี้แหละเราไปก่อนนะบ๊ายบายทุกคน ไปแล้วปรึ๊บปรึ๊บปาตะปิม